สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ interview สัมภาษณ์คนเกาหลีที่เข้ามาอยู่ในอเมริกา ซึ่งก็คือโอป้าของเรานั่นเอง อยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาในอเมริกา แล้วอเมริกามีอะไรที่เขาชอบและไม่ชอบบ้าง ขอเชิญกับโอป้าโจเซฟลีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโจเซฟนะครับ ผมอายุ ยี่สิบแปด ปีครับผม
โจเซฟเป็นคนที่ไหนครับ
ครับ ก็พ่อแม่ของผมเนี่ยเป็นคนเกาหลีครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมไปโตที่ไทยมา ยี่สิบแปด ปีก็เลย พอพูดภาษาไทยได้
เหมือนว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเลยเลยกันโตมา ยี่สิบแปด ปี แล้วทำไมโจเซฟถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่อเมริกาครับ
อย่างแรกเนี่ยทุกๆคนที่อยากมาอเมริกาเนี่ยเขาอยากมาหาโอกาสมากกว่าครับ อยากมาแบบว่าเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอยากมามีชีวิตที่ดีขึ้นครับ เอาหลายๆคนผมเห็นในคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเออระวัง ไอ ซี อี หรืออะไรแบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยพ่อแม่ผมเป็นคนเกาหลีแต่ว่าผมเกิดที่เกาะไซปันครับเกาะไซปันคือเกาะ Northern Mariana Island เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของอเมริกาครับเอ่อทุกๆคนที่เกิดที่เกาะนั้นจะได้ ยู เอส Citizen ครับแต่ว่าคนที่เกิดในเกาะนั้นไม่สามารถที่จะโหวตประธานาธิบดีได้ครับแต่ว่าอย่างอื่นทำได้หมดเลยเช่นทำงานหรือว่าอยู่หรือว่าซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่อะไรแบบนี้เป็นต้น
ก็คือพูดง่ายๆคือโจเซฟเกิดที่นี่แล้วได้ citizen
ใช่ ใช่
แล้วหลังจากที่เกิดที่นี่โจเซฟก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ครับตั้งแต่หนึ่งขวบ
แสดงว่าโจเซฟคือถือสัญชาติของอเมริกาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอเค แล้วนี้เป็นครั้งแรกที่มาอยู่ในอเมริกาแบบจริงจัง
ใช่ครับถ้าถ้าเข้ามาในแผ่นดินใหญ่เนี่ยไม่เคยเลยเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าถ้ากลับไปบ้านเกิดเกาะไซแปนเนี่ยก็มีไปบ้างครับ
อืม อืมอยู่มาในระยะเวลาหนึ่งเดือน คิดว่ามีสิ่งที่ชอบในอเมริกาสิ่งไหนบ้าง
ครับ อเมริกาจะ ไม่ค่อยตัดสินคนที่รูปร่างภายนอกเท่าไหร่ครับเขาตัดสินที่แบบ เออคุณเป็นคนที่แบบว่ามีคุณภาพหรือเปล่าคุณทำงานดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้อย่างเช่นแบบผมขึ้นเครื่องบิน สายการบินของ United Airlines มาเนี่ย คนที่ทำงานเป็นแอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขา เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สวยมากนะครับเขาแบบ ก็เป็นคนที่ทำงานดีเอ่อคุยกับลูกค้าเก่งอะไรแบบนี้ครับ ถ้าเราไปดูที่เกาหลีเนี่ยคือที่เกาหลีอย่างแรกเลยนะที่เขาต้องดูคือต้องสวย ต้องสวยแล้วรูปร่างภายนอกต้องมาก่อน
ต้องสูงด้วยใช่ไหมตามเกณฑ์มาตรฐาน
ใช่ใช่ต้องสูงด้วย
สรุปง่ายๆคือ เขาใช้ศักยภาพเป็นหลัก ไม่ได้วัดคนจากรูปร่างภายนอกแต่วัดคนจากศักยภาพ
ใช่ใช่ ใช่เป็นหลักเป็นหลักเลย
skill แล้วก็ประสบการณ์ที่มี
ใช่ใช่
โจเซฟเนี่ยเป็นคนที่อยู่มาหลายประเทศแล้วในแถบเอเชีย ถ้าดูในพาสปอร์ตเนี่ยคือแบบ
ใช่ใช่
มีสแตมป์ปั๊มตึมเลยไปออกนอกเข้าหลายประเทศมากไปอยู่ในประเทศไหนมาบ้างครับ
ก็จริงๆมันไม่ใช่ต่างประเทศอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียไปอยู่ประเทศเอ่อเมียนมาไปอยู่ประเทศมาเลเซีย เคยไปอยู่เวียดนามมาสามปีเคยไปอยู่เสียมเรียบเมื่อสิบปีที่แล้ว สองถึงสามปี แล้วก็ไปอยู่เกาหลี ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่เกาหลีมากกว่าครับเพราะพ่อแม่ผมเป็นเกาหลี
อีกอย่างหนึ่งที่โจเซฟบอกว่าโจเซฟชอบในที่นี้ก็คือเรื่องของอากาศ อากาศที่นี่เป็นยังไงครับ ไม่เหมือนที่ไทยยังไง
อ๋อก็เอ่อตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยเอ่อผมอยู่คอนโด ชั้นสิบเจ็ด พอตอนเช้าเนี่ยผมตื่นขึ้นมาทุกวันใช่ปะผมเห็นแบบฝุ่นแบบ พี เอ็ม ตลอดอะแล้วแบบ เออมันทำให้ผมแบบไม่อยากออกไปไหนอะแล้ว เออทุกๆคนก็รู้ว่าฝุ่น พี เอ็ม มันก็ไม่ได้ healthy ขนาดนั้นใช่ไหมครับเพื่อที่จะแบบ สูบดมตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าลองเทียบกับอเมริกาดูอเมริกานี่เป็นประเทศที่แบบว่าเอ่อใหญ่มาก ก็ยกตัวอย่างเช่นรัฐเท็กซัสที่ผมอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย คือพื้นที่กว้างมากแล้ว รถ ก็สามารถแบบว่าแล่นได้ทุกเลนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันกว้างจริงๆอะอะลองถ้าลองเทียบกับประเทศไทยดูนะ เรื่องอากาศเนี่ยเป็น สิ่งที่แบบว่าไม่ควรมองข้ามเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยอากาศคือดีมากนะครับ
เหมือนเมืองที่เราอยู่เป็นเมืองเอ่อรัฐเท็กซัสใช่ไหมเราอยู่ในเมืองฮิวสตัน ซึ่งมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วเขามีการจัดระบบระเบียบที่ค่อนข้างที่จะดี
ใช่ใช่
ทำให้อากาศภายนอกอ่ะมันปลอดโปร่งไม่มีฝุ่นควัน แล้วอย่างเรื่องของรถอย่างเงี้ยครับจะมีการ inspection หรือว่าตรวจสอบระบบของรถไม่ให้มีการปล่อย
ควันดำ
ควันดำมีสิ่งอะไรที่ไม่ชอบในอเมริกาบ้างครับ
ก็อย่างอื่นเลยเนี่ยอเมริกาไอ รัฐเท็กซัสที่ผมอยู่เนี่ยคือมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วแบบ เออเวลาผมจะหาของกินอะไรแบบเนี้ยคือต้องสั่งตลอดหรือว่าต้องซื้อมาตุนตลอด ซึ่งแบบบางทีแบบเอ่อถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยผมเดินไปสองสามก้าวผมก็ ถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วแบบหาของกินได้สบายๆหรือว่าแบบ มีรถมาจอด ข้างทางแบบนี้แบบว่าหน้าคอนโดอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบเอ่อสะดวกสบายมากอันนั้นคือเป็นสิ่งที่แบบผมชอบเกี่ยวกับเมืองไทยมากนะแบบอาหารอร่อยด้วย
อืม คือสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างการเดินทางถ้าเปรียบเทียบเหมือนในกรุงเทพใช่ไหมก็จะมีทั้งแบบแท็กซี่เอ่อวินมอไซค์หรือว่า
ใช่ใช่ใช่
แอปส่งของต่างๆหรือแม้แต่ว่าเราออกจากคอนโดไปก็สามารถหากินได้เซเว่น
อืมอืม
หลายๆที่
ใช่
มีรถไฟฟ้าให้บริการสำหรับเมืองไทย แต่สำหรับที่นี่นะรัฐที่เราอยู่เนี่ยคือมันด้วยความที่เท็กซัสเป็นรัฐที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วจุดหมายปลายทางในแต่ละที่อ่ะต้องใช้ รถเป็นยานพาหนะ
รถยนต์ใช่ใช่เป็นหลักเลย
เพราะว่าระยะทางมันไกล
ใช่ใช่
อย่างตัวเราเองอ่ะเราต้องเดินทางไปทำงานใช่ไหมหมายถึงว่าขับรถไปทำงานเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนาที จากบ้านไปถึงที่ทำงาน
อืม
ที่เนี่ยจะใช้หน่วยการวัดเป็นเวลามากกว่าการที่จะบอกว่า ห่างกันกี่ไมล์หรือว่ากี่กิโล ซึ่งจะอาจจะแตกต่างจากที่ไทย
อืมอืมใช่ใช่
ตอนเนี้ยโจเซฟก็เริ่มมา ทำงานที่ร้านของเรามาเป็นเอ่อผู้ช่วยเขาเรียกว่า
อืม
เป็นหน่วยแบบทำแอปทำแกงต่างๆเนี่ยอยากจะรู้ว่างานที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกับงานที่ไทยที่เคยทำอยู่หรือเปล่า
ก็จริงๆที่ไทยเนี่ยปกติเนี่ยทำงาน เป็น งานที่แบบว่าทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยครับก็ เอ่อจะตากแอร์ตลอดแล้วก็จะไม่เหนื่อยมากแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ไทยเนี่ยจะ เป็นงานที่แบบว่าต้องดีลกับลูกค้าแล้วแบบเครียดมากอย่างเงี้ย แต่ว่ากลับกันที่นี่คือ โอเคคือมันมันเหนื่อยกายจริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า เออเครียดขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าดูแลลูกค้าอะไร เวอร์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมชอบงานที่อเมริกามากกว่าครับเพราะว่าโอเคถึงแม้มันจะแบบว่าเหนื่อยกายแต่ว่าเรา กลับบ้านมากินให้อิ่มนอนให้หลับแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็มีแรงไปทำงานแล้วอะครับแต่ว่า เออถ้าเทียบกับไทยแล้วเนี่ยคือต้องไปดีลกับลูกค้าต้องไปเจอลูกค้าคนนู้นคนนี้แล้วแบบมัน เครียดด้วยแล้วมันแบบว่าเออตื่นเช้ามามันก็ยังเครียดเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนตอนที่อยู่ไทยอย่างเงี้ยโจเซฟก็จะแบบว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วก็จะเป็นเอ่อแผนกที่แบบคอยติดต่อลูกค้า พอเอ่อระบบมีปัญหาอะไรทุกอย่างจะแบบผ่านการโทรศัพท์แล้วก็ต้องแบบ
ใช่ใช่
control ก็คืออยู่ในออฟฟิศใช่ไหมทำงาน
ใช่ ทำงาน
อาจจะไม่ได้ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะแบบว่า
เครียดอะไรเงี้ย
เครียดสะสม
เครียดมาก
แต่พอได้มาทำงานที่เนี่ยต้องพูดกันนะว่าไม่ใช่ว่างานทุกงานจะเป็นเหมือนกันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า งานนะตำแหน่งที่เออโจเซฟมาทำที่อเมริกาคือการทำงานในครัว
ใช่
ซึ่งการทำงานในครัวบางทีมันก็มีหนักหน่วงบ้างบางทีมันก็มีสบายบ้างเพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนยุ่ง
ใช่ใช่
ร้านยุ่งร้านไม่ยุ่ง เรียกว่ามันเหนื่อยคนละแบบแล้วกัน
อืม
ที่อย่างโจเซฟบอกว่ามันเหนื่อยกายใช่ไหมแต่ถ้า งานที่ไทยที่เคยทำมาคือแบบมันเหนื่อยใจแล้วมันเครียด
เหนื่อยใจมากกว่า
มันจะต่างกัน เหนื่อยกายนอนพักเดี๋ยวก็หายใช่ไหม
กินให้อิ่มนอนให้หลับก็หายแต่ว่า
เออ ถ้าเครียดแล้วเนี่ย
อืม
นอนพักยังไงตื่นมาเครียดเหมือนเดิม
ก็ไม่หายก็เครียดกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำเพราะว่ายังแก้ปัญหาไม่ได้อะไรแบบนี้
ใช่ มีคำแนะนำอะไรให้กับ คนที่จะเข้ามาอยู่ในอเมริกาบ้างครับ
ครับก็จริงๆคือมันไม่มีอะไรอะยากเลยอย่างแรกเลยคือ จริงๆเรา ต้องมาเตรียมตัวเตรียมใจว่าเรามาอเมริกาเนี่ยเรา เอ่อไม่ได้ใช้ชีวิตง่ายๆเหมือนเมืองไทยเพราะว่า โอเคเมืองไทยนี่คือเป็นประเทศที่ สวยงามเป็นประเทศที่ดีเป็นประเทศที่ สบายๆชิลๆแต่อเมริกานี่คือมันไม่ใช่ครับเราหลายๆคนเนี่ยจะชอบ ชอบบ่นว่าเหนื่อยมาทำงานอเมริกาเหนื่อยมากแบบเออแบบเออไม่สบายรู้สึกแบบว่า เอออยากกลับนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่ว่า จริงๆคืออเมริกาเป็นประเทศที่ เป็นประเทศมหาอำนาจของโลกเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกนี้
อืม
จริงๆอยู่อเมริกาคือโอกาส แบบมากๆจริงๆอ่ะ
ก็คือ จะบอกว่าอเมริกาคือเมืองของโอกาส ที่คนที่เข้ามาอยู่อะมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองแล้วสามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้ในอนาคตมันเหมือนกับการที่เราต้อง จ้ำตัวออกมาจาก comfort zone เพราะบางทีการที่เราอยู่ ที่บ้านเกิดเราอะที่เมืองไทยใช่ไหมมันเป็น comfort zone ของเราเรารู้ตำแหน่งเรารู้ที่ไปเรารู้นู่นนี่นั่น มันเป็นมีสิ่งสะดวกสบายบางคนก็แบบต้องห่างครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่การที่มาอยู่ในอเมริกาคือการที่แบบเราต้องแบบใช้ชีวิต คนเดียวในบางครั้งเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้จักใครเลยมาเริ่มต้นใหม่ แต่มันจะทำให้เราอ่ะเจริญเติบโตและ พัฒนาตัวเองได้เร็วเราอยากจะก้าวไปให้จุดที่สูงกว่านี้มันต้องขยับตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็ผลักดันตัวเองให้มันมากขึ้น แล้วไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ จำไว้เสมอว่าสิ่งที่เราคิดก็คือเราทำได้ ห้ามคิดเด็ดขาดว่าเราทำไม่ได้ แล้วผม มีคำหนึ่งที่ ชอบจากโจเซฟมากที่ตอนที่ โจเซฟทักมาหาใช่ไหม ผมถามคำถามหนึ่งเลยว่า <coughs> โจเซฟทำไมเลือกที่อยากจะมาอยู่อเมริกา อยากจะมาเที่ยว หรืออยากจะมา ใช้ชีวิตหรืออยากจะมาทำงาน แล้วโจเซฟก็ตอบกับเรามาว่าคือเอาขอภาษาแบบบ้านๆแล้วกัน เออกูมาเพื่ออนาคตของตัวกูเอง
ใช่ใช่
อันนี้คือ โดนใจกินใจสุดๆครับ โจไปมาเลยเดี๋ยวจัดการให้มีงานให้ทำมีที่พักให้อยู่มี สถานที่ให้พักผ่อน ไม่ต้องเครียด แล้ว special มากกว่านั้นคือ โจเซฟอะเป็นคนที่สามารถพูดภาษาได้ทั้งหมด สาม ภาษาใช่ไหม
ใช่
ภาษาแรกคือภาษาไทย ภาษาที่สองคือภาษาเกาหลีแล้วโอ้ยเชียนิ้วกลางไม่ได้
ใช่
<laughs> ภาษาที่สามคือภาษาอังกฤษ
ใช่
มาลองทดสอบภาษาทั้งสามภาษาของโจเซฟหน่อย อย่างภาษาไทยคำว่ากิมจิ
กิมจิ
ภาษาเกาหลีกิมจิ
กิมชี
ขอภาษาอังกฤษกิมจิ
คิมชี
ตบมือครับ สามภาษาของโจเซฟ <laughs> มีอะไรสงสัยตรงไหนก็ติดต่อกันมาได้ ใต้คอมเมนต์ข้างล่าง ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ เด็กสร้างบ้าน เยี่ยม